สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงแบบ Pick a Card นะคะ หรือว่าเป็นการเลือกไพ่ตามความรู้สึกนะคะ อย่าเอาชื่อของไพ่นะคะมาเป็นตัวตัดสินว่าจะเลือกกองไหน แต่ให้เราหลับตานะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิลืมตาขึ้นมาแล้วเลือกไพ่ที่รู้สึกว่าโดนใจเราที่สุดนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อใครกันนะที่แอบเล็งคุณอยู่นะคะสำหรับใครที่สงสัยว่ากำลังมีใครแอบคิดถึงเราอยู่ไหมแอบมองเราอยู่เงียบๆหรือแอบชอบเราอยู่เงียบๆหรือเปล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตให้สงบนะคะ สูดลมหายใจให้ลึกๆ แล้วมองไปที่ไพ่ทั้งสามกองที่อยู่ตรงหน้านะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณที่สุด กองนั้นจะมีข้อความสำหรับคุณค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นแค่การอ่านไพ่แบบดวงรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ใช่สามารถเลือกฟังกองอื่นๆได้นะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่ต้องการดูตอนที่พลอยสับไพ่นะคะ สามารถจิ้มตรง time stamp นะคะ ของใน YouTube ได้นะคะ เข้าไปฟังได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็คพลังงานของกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวเช็คพลังงานกองที่หนึ่งก่อนนะคะโอเคค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณค่อนข้างแรงนะคะ รู้ทันพลังงาน รู้ทันความรู้สึกของคนรอบตัวได้ง่ายนะคะ บางครั้งแค่สังเกตด้วยตาหรือท่าทางก็รู้แล้วนะคะ ว่าคนคนนั้นคิดอะไรอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะไพ่ในนี้ก็บอกด้วยว่าคุณเป็นคนค่อนข้างระวังตัวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆค่ะ เพราะเรื่องราวต่างๆ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าความรักและความสัมพันธ์นั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ควรรีบร้อนค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณเองยังคงลังเลค่ะ ยังไม่มั่นใจว่าเราควรจะคว้าเอาไว้เลยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นพลังงานของชาวกองนี้นะคะ เหมาะกับคนที่หัวใจยังค่อนข้างระมัดระวังค่ะ แต่ก็ยังอยากเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้นหรือสดใสได้มากขึ้นค่ะ ถ้ากองนี้ตรงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อกันเลยนะคะ ใน part ที่สอง ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครกำลังแอบชอบแอบมองคุณหรือแอบเล็งคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ ชาวกองนี้นะคะ part ที่สองนะคะ คนที่แอบเล็งคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงทีเดียวค่ะ เป็นบุคลิกที่ดูมีความเป็นผู้นำ หรืออาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ ถือว่าเขาเป็นคนที่มีความเด็ดขาดค่ะ ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ และไพ่ก็ทำให้และเขามีความรู้สึกดีต่อคุณอยู่ค่ะ แต่อาจจะยังไม่กล้าเปิดเผยเต็มที่นะคะ เขาเลยเลือกที่จะมองคุณอยู่ห่างๆค่ะ ก็คือยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้นั่นเองนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเขาแอบสังเกตคุณอยู่เงียบๆนะคะ บางทีอาจจะติดตามคุณผ่านโลกโซเชียล หรือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณเอาไว้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ ไพ่ก็สื่อว่าเขาค่อนข้างชื่นชมคุณนะคะ ในความสำเร็จหรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก เขาค่อนข้างจะชื่นชอบและชื่นชมคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจ เวลาได้อยู่ใกล้ๆ หรือจะเรียกว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าแล้วจะได้เจอกันแบบไหนตอนไหนนะคะ ขอไพ่บอกหน่อยค่ะว่าจะได้เจอกันแบบไหนตอนไหนโอเคค่ะ เขากับคุณนะคะมีโอกาสได้เจอกันในการเดินทางค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือเป็นบรรยากาศของการเดินทาง การทำงานร่วมกัน การทำงานกันเป็นกลุ่มที่สนุกสนานด้วยก็ได้นะคะ รวมถึงการที่คุณเริ่มวางแผนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการเรียนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเขาค่ะ ไพ่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับการทำบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้ความพยายามสักหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นการพบกันในสถานที่ที่มันเต็มไปด้วยความสุข โดยเฉพาะเรื่องของความสนุกสนานค่ะ มันอาจจะเป็นงานเลี้ยงงานสังคมก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานเฉลิมฉลองก็ได้ค่ะ และไพ่ Wheel of Fortune นะคะ สื่อว่าการพบกันครั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาค่ะ และดูเหมือนว่าโชคชะตากำลังจะจัดให้คุณกับเขาได้เจอกันแบบไม่ตั้งตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่แนะนำนะคะว่าหากว่าคุณเริ่มสังเกตได้ว่าใครบางคนเนี่ยมีความสนใจคุณแบบแปลกๆนะคะ ให้คุณเปิดใจนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไพ่ยังสื่อถึงการหาจุดสมดุลระหว่างความรู้สึกกับเหตุผลด้วยนะคะ และไพ่ก็เตือนให้คุณใช้ความชัดเจนในการสื่อสาร อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมาเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อย่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เช่นว่าถ้าเขามาสนใจคุณก็ขอให้คุณมองเขาในแง่ดีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินว่าเขาจะดีจะเลว เขามาจีบหรือเปล่า เขาพร้อมหรือยัง เขาจะชัดเจนกับคุณหรือยังนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเครียดมากเลยนะคะ แนะนำให้คุณมองความมั่นคงแบบที่ค่อยๆไปทีละสเต็ปค่ะ ไม่ว่าเขาจะช้า ไม่ว่าเขาจะยังไม่ชัดเจน ก็ขอให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีประกายไฟนะคะ แห่งแรงบันดาลใจ และความตื่นเต้นรอคุณอยู่ค่ะ แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ค่อยๆให้การสื่อสารของทั้งคู่มันมีความชัดเจนนะคะ และมันจะมีความมั่นใจไปในตัวเองค่ะ ก็คืออย่าไปเร่งร้อนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ไพ่เป็นคำแนะนำเสริมนะคะ จากจักรวาล ไพ่คำแนะนำจากจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณคะชาวกองที่หนึ่ง สุดท้ายนี้นะคะ คำแนะนำเสริมจากจักรวาลนะคะ ให้บอกว่าคุณควรเชื่อมั่นในเสน่ห์ของตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าตัวคุณมีแสงสว่างนะคะ ที่ดึงดูดคนอื่นเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะยืนยันว่าคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่เต็มที่ แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขค่ะ ไพ่เตือนด้วยนะคะว่าอย่ากลัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ แม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเริ่มจากการแค่สังเกตเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ให้เชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเติมเต็มค่ะ และมันมีโอกาสจะเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ ดังนั้นจักรวาลกำลังบอกคุณว่า คนที่แอบเล็งคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มีความหมายกับคุณมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำไปค่ะ ขอบคุณสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่สองกันต่อค่ะ สวัสดีชาวกองที่สองนะคะ ใครที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานของผู้ที่เลือกกองนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงหรือไม่ตรงใช่คุณหรือเปล่านะคะ ไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ พลังงานของชาวกองที่สองนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวค่อนข้างสูงมากค่ะ ภาพรวมของคุณก็คือใครๆเห็นก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานของ ความเป็นผู้นำนะคะ ที่แสดงออกถึงความอ่อนโยน การอยากดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะคะ รวมถึงความสามารถในการสร้างสรรค์และคิดสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะไพ่ก็ยังสื่อด้วยว่าคุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ต้องแข่งขันแย่งชิงนะคะ หรือต้องเผชิญความไม่ยุติธรรมหรือไม่แฟร์กับชีวิตคุณมาก่อนนะคะ จึงกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆค่ะ ไพ่บอกว่าตอนนี้คุณมีตัวเลือกหลายอย่างค่ะ และมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็หลายๆไพ่ก็ยังสื่อด้วยนะคะว่าคุณยังลังเลนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกทางไหนดีนะคะ คือใจอยู่ในช่วงสับสนค่ะ บางเรื่องนะคะ คุณก็เลือกที่จะนิ่งไว้ไม่พูด แต่ว่าในใจลึกๆก็มองหาความสมดุลนะคะ หรือทางเลือกที่ดีที่สุดด้วยค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะว่าใครกันนะที่แอบเล็งคุณอยู่ อืม โอเคค่ะ คนที่แอบเล็งคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงค่ะ เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเห็นด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างอบอุ่นค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างรู้จักควบคุมตัวเองได้ดี แล้วก็เขามักจะอยู่เคียงข้างคนอื่นนะคะ เวลาที่คนอื่นเนี่ยเจอปัญหา ไพ่เนี่ยบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ คนรอบตัวค่อนข้างให้ความเคารพค่ะ หรืออยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการสอนคนอื่นด้วยนะคะ การสอน การให้คำแนะนำ การให้คำปรึกษาค่ะ และตัวเขาเองนะคะ เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนมีพลังบวกในชีวิตค่ะ เวลาที่คุยด้วยนะคะ เขาจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสดชื่นค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างพร้อมที่จะช่วยดูแล ช่วยเกื้อกูลนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเลย ดังนั้นคนที่แอบชอบแอบมองคุณอยู่ตอนนี้นะคะ แน่นอนว่าเขาจะไม่แสดงออกแบบตรงๆค่ะ แต่เขาจะเฝ้าคอยดูคุณอยู่ห่างๆอย่างหวงๆนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกจริงใจ มีความรู้สึกอยากเข้ามาดูแลด้วยค่ะ อืม เดี๋ยวไปดูกันว่า แล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันแบบไหนและตอนไหนนะคะ โอเคค่ะ การเจอกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็มีโอกาสจะเจอกันในสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ และเป็นกันเอง อาจจะเป็นงานเลี้ยง งานสังสรรค์นะคะ หรืองานกลุ่มก็ได้นะคะ หรือการทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะ ก็ มีโอกาสเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอใคร แต่ว่าก็กลับได้เจอนะคะ คือไพ่บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางทีเนี่ยเป็นการติดต่อกันทางโซเชียลก็ได้นะคะ เจอกันในโลกออนไลน์ เจอกันในโลกโซเชียลแบบมันเกิดขึ้นกระทันหันมากเลยค่ะ แต่ว่าการเจอกันครั้งนี้นะคะ มันจะมีผลลัพธ์แบบทำให้คุณได้มาเรียนรู้ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของใครบางคน ที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้รู้จะได้มาเห็นนะคะ ช่วงเวลาที่เด่นในดวงก็คือไม่เกินสองเดือนหลังจากนี้ค่ะ โดยเฉพาะเดือนกันยาตุลานะคะ มีโอกาสสูงมากที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันค่ะ ไพ่แนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้คะ ไปดูกันต่อนะคะ ไพ่แนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ ไพ่บอกว่าคุณควรใช้ความอ่อนโยนค่ะ และความมั่นใจในตัวเองเป็นหลักในการที่จะเดินหน้านะคะ บางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ต้องใช้ความอดทน และการควบคุมอารมณ์ค่ะ คือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันสามารถไปต่อได้นะคะ มันมีโอกาสทำให้คุณสมหวัง ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ และแนะนำว่าถ้าคุณรู้สึกว่าใครเข้ามาชอบคุณเข้ามาเล็งคุณแล้วนะคะ ให้คุณสื่อสารกับเขาแบบตรงไปตรงมาค่ะ คำว่าตรงไปตรงมาไม่ใช่หยาบกระด้าง หรือว่าพูดตรง เช่นว่าเธอชอบฉันไหม ถ้าเธอไม่ชอบฉันก็ไปเลยนะ อะไรประมาณนี้ไม่ใช่แนวนั้นนะคะ พูดตรงไปตรงมาคือหมายความว่าถ้าเรารู้สึกดีกับเขาก็ให้บอกว่าเรารู้สึกดีนะคะ เป็นการพูดชัดเจนนะคะ ในสิ่งที่คิดในทางบวกนะคะ ย้ำว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีสมดุลในการให้และรับนะคะ จะไม่ใช่การให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปหรือรับมากเกินไป ก็คือว่าเราจะต้องรู้สึกว่าเราไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปด้วยค่ะ และเราก็ ไม่ได้พยายามมากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายเดียวที่จะรับมากเกินไปเช่นกันค่ะ หากคุณเปิดใจนะคะ แล้วก็คงเส้นคงวา รับรองได้เลยค่ะว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เติมเต็มชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะคำแนะนำเสริมจากจักรวาลค่ะ ไปดูกันนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็สุดท้ายนะคะคำแนะนำจากจักรวาลก็คือ ตอนนี้คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วค่ะ อย่าลืมเชื่อในการเป็นตัวของตัวเอง อย่าลืมเชื่อในความหวังที่เราเคยมีนะคะ คุณสามารถกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ คำว่าความเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้นะคะ หมายความว่าคุณมั่นใจในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะให้ก่อนได้นะคะ แต่ไพ่ก็มีไพ่เตือนนะคะว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าเหนื่อยหรือกังวลมากเกินไปนะคะ มันเป็นการที่คุณกำลังใส่พลังงานไปผิดทางค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะเบา มันควรที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้กดดันมากขนาดนั้นนะคะ ไพ่เลยขอให้คุณพักแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ เชื่อมั่นในความเมตตาที่ตัวเองมีให้คนอื่นนะคะ เชื่อมั่นในการเห็นอกเห็นใจ ขอให้การเห็นอกเห็นใจการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะเป็นรากฐานในความรักครั้งนี้นะคะ หมายความว่าเอื้ออาทรต่อตนเอง เอื้ออาทรต่อเขา ไม่ทำให้เราเหนื่อยเกินไป ไม่ทำให้เขาเหนื่อยเกินไปด้วยนะคะ คุณจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างการดูแลตัวเอง กับการดูแลความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นความรักที่มั่นคงและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณชาวกองที่สองด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันสำหรับชาวกองที่สามนะคะ โอเคค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานตัวตนกันของคุณกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวกองที่สามนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ บอกว่าคุณเป็นคนที่ผ่านการค้นหาตัวเองมาเยอะมากนะคะ คุณอาจจะเพิ่งแบบออกจากความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง หรือเพิ่งเดินออกมาจากพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข เดินเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่านะคะ เพื่อที่คุณจะกลับมารักตัวเองและหาความสงบในตัวเองที่แท้จริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยไพ่เลยบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์อะไรเป็นพิเศษ อยากจะใช้เวลากับตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเยอะมากๆค่ะ การที่คุณเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ แม้ว่ามันจะยากแต่คุณทำได้ค่ะ เพื่อให้ชีวิตคุณได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีจิตใจที่อ่อนโยน อ่อนไหวนะคะ และมีข้อดีคือคุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นด้วยค่ะ และมีเสน่ห์ที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยอยากเข้าใกล้คุณด้วยนะคะ เป็นการดึงดูดให้คนรอบข้างเนี่ยเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณสามารถยืนด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ และก็อยากจะสร้างชีวิตที่มั่นคงให้ตัวเองด้วยค่ะ และอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองภาคภูมิใจนะคะ และก็ได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณได้ลงมือนะคะทำมานาน คุณจะภูมิใจกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ พลังงานกองนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกว่ากำลังจะเริ่มต้นพลังงานชีวิตแบบใหม่ๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าใครกันนะที่แอบเล็งคุณอยู่นะคะ ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ คนที่แอบเล็งคุณอยู่เนี่ยก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ พอๆกับคุณเลยนะคะ เขามีความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าความแอบชอบคุณแบบธรรมดาค่ะ ก็เรียกว่าชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ประทับใจมากเป็นพิเศษนะคะ คุณทั้งคู่นะคะอาจจะรู้สึกเหมือนเคยผูกพันกันมาก่อน เหมือนรู้จักกันมาก่อน รู้จักกันมานานมากนะคะ ตัวเขาเองนะคะก็เป็นคนที่ประสบการณ์ชีวิตเยอะมากเช่นกันค่ะ เขาเป็นคนที่เดินทางไกลนะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างแดนด้วยนะคะ หรือเดินทางมาจากที่ไกลๆค่ะ เขามีความเกี่ยวข้องกับวงการต่างประเทศนะคะ เขาอาจจะอยู่ในวงการเกี่ยวกับ Import Export หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำโลจิสติกก็ได้ค่ะ เขาเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีฐานะและหน้าที่การงานที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยค่ะ เขาก็อยากจะเข้ามาหาคุณเร็วๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เขารอดูจังหวะที่ดีอยู่ค่ะ เขาแอบดูอยู่ห่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นจังหวะที่เหมาะสมเนี่ย เขาจะเข้ามาจีบคุณตรงๆแน่นอนค่ะ แล้วไปดูกันต่อนะคะว่าจะได้เจอกันแบบไหนและตอนไหน โอเคค่ะ การพบกันของคุณทั้งคู่นะคะ จะเกิดขึ้นในบรรยากาศที่มันดูอบอุ่นนะคะ เป็นการแบบว่าสังสรรค์แสดงความยินดีก็ได้นะคะ ไพ่ก็สื่อถึงเรื่องเกี่ยวกับงานเฉลิมฉลอง งานมงคล หรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับ การทำงาน การเดินทางค่ะ ไพ่บอกว่าพอคุณเจอกันแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเคยเจอกันมาก่อน ถูกชะตากันทันที มีดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากค่ะ คือการพบกันครั้งนี้นะคะ เหมือนโชคชะตาเนี่ยจัดสรรให้คุณได้พบกันเลยค่ะ บางทีนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ดีๆก็ตกหลุมรักใครสักคนเข้าแล้วนะคะ หลังจากที่เจอกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วมากเลย พอเจอกันปุ๊บนะคะ จะคุยกันเยอะ มีการสนทนากันเยอะ ราวกับว่ารู้จักกันมาตั้งแต่นานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวกันและกันเลยนะคะ และพอคุณเจอกันแล้ว คุณจะนัดกันอีก คือคุณจะได้เจอกันแบบต่อเนื่องเลย เริ่มคุยกันก็จะคุยกันแบบต่อเนื่อง พอได้เจอกันก็อยากจะนัดกันอีกแบบต่อเนื่องนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ อืม แล้วเปิดไพ่ต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ ไพ่บอกว่า ความรักครั้งนี้นะคะ ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ไพ่เตือนว่าไม่อยากให้คุณรีบนะคะ อย่ารีบเร่งนะคะ คุณต้องหาสมดุลในการคุยกับเขาในการที่จะสานสัมพันธ์กับเขาด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะใช้ความรู้สึกมากนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าให้คุณถอยมาลองใช้เหตุผลบ้างนะคะ มองสถานการณ์ว่าสถานการณ์ควรจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าให้ความสวีทหวานมันมาบังตาจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเก็บกักความทุกข์หรือว่าทำให้เราเกิดความเครียดขึ้นมาได้นะคะ ไพ่เตือนนะคะว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะจากคนอื่นๆ หมายความว่าเรารับคนนี้เข้ามาแต่ว่าให้เราอะค่อยๆมองดูด้วย เพราะว่าไพ่กลัวว่าเราเนี่ยจะชอบเขาอย่างเหมือนกับว่าหลงมากเกินไปค่ะ แล้วกลายเป็นว่าคุณอาจจะกลายเป็นทุกข์อีกครั้งนะคะ กลายเป็นแบบจมความทุกข์อีกครั้ง เพราะว่าเราอาจจะอยากให้อีกฝ่ายเข้ามามากจนเกินไป เราอาจจะอยากพยายามให้อีกฝ่ายชอบเรามากจนเกินไปค่ะ ก็คือว่าอยากให้เราระวังความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็การคุยกันนะคะ พยายามมองกว้างๆ มองไกลๆค่ะว่าถ้าอยากจะรักกันไปนานๆเนี่ยมันต้องใช้การเรียนรู้ มันต้องใช้เวลานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจผิดกัน การพยายามสื่อสารกันที่มันใช้อารมณ์มากเกินไปค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจากไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจากความสัมพันธ์ที่มันจะดี มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือได้นะคะ คือสรุปง่ายๆเลยว่าขอให้คุณนะคะ เปิดใจให้กับความรักนี้แบบเบาๆ แล้วก็ค่อยๆเดินไปกับมันอย่างเบาๆค่ะ ทำให้ความรักเนี่ยมันเป็นความสุขนะคะ อย่าทำให้ความรักเนี่ยมันเป็นความคาดหวังค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำแนะนำเสริมจากจักรวาลนะคะโอเคค่ะ คือไพ่บอกว่าจักรวาลบอกว่าคุณควรได้รับความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ และเติมเต็มหัวใจของคุณนะคะ ไพ่บอกให้คุณสังเกตและเก็บเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับเขานะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับตัวเขานะคะ อย่าเพิ่งรีบมองว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีและทำให้คุณมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อคุณจัดสมดุลค่ะ เช่นการให้เวลากับเขาและการให้เวลากับชีวิตด้านอื่นๆไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ เข้าหาเขามากจนเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้มีความทุกข์ความหนักใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถ balance ได้ค่ะ แล้วความรักนี้นะคะจะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณมีความสุขโดยที่คุณจะไม่เสียสมดุลในชีวิตไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทั้งสามกองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ